ดีชาวพัฒนาควายไทยฟาร์มนะครับผม มื้อนี้พาเด็กน้อยเล่นน้ำ นอนน้ำ นอนน้ำ หน้าหนาวครับผม เบิ่งติล่ะ ก็เย็นสบาย น้ำลงสระนะครับ ใสกะใส สุดยอด หน้าหนาวแล้วก็เย็น เย็นสบายนะครับ แต่ก็พาไปนอนเว็นคือเก่าพี่น้อง บ่ยอมลง หนาว ใส่กันหนาว ใส่ให้ดอก <laughs> ถ้าถืกอกถืกใจนะครับพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน ให้น้องให้นุ่ง เบิ่งบรรยากาศตามท้องทุ่งท้องนา เย็นสบาย หมอหนึ่งบ่ยอมลงเลย โอ้ย มุดน้ำนะพี่น้อง ตัวหนึ่งก็มุดดินนะ <laughs> อ้าว ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พาพี่น้องมาเบิ่งควายเล่นน้ำซื่อๆ ยังบ่มีสาระ สาระยังบ่เข้า เบิ่งความน่ารักของควายไทย ควายน้อยนะ <laughs> ควายน้ำน้อย เต็มลงสระเลยครับ ไปแล้วครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับเด้อ เอาเล่นน้ำแล้วพาไปนอนเว็นต่อครับ วันนี้ไปแล้วครับ สบาย เห็นเปล่า มุดน้ำ มุดน้ำ